ทีนี้มาแล่เรื่องของโครงการราษฎร์รัฐรวมใจช่วยภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันบ้างนะคะ โดยศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สองรวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะมีการ kick off ปล่อยขบวนยานพาหนะในโครงการราษฎร์รัฐรวมใจช่วยภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเตรียมความพร้อมช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยแล้งได้อย่างทันท่วงทีค่ะ ที่ลานอเนกประสงค์นาศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สองอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla นายสังคมเกิดก่อรองผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการราษฎร์รัฐรวมใจช่วยภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมปล่อยขบวนยานพาหนะเพื่อแจกจ่ายน้ำสำหรับการอุปโภคและก็บริโภครวมถึงการใช้น้ำในภาคการเกษตรโดยมีศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สองหน่วยทหารรับผิดชอบในพื้นที่จังหวัด songkhla แปดหน่วยไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลค่ายเสนานรงค์สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด songkhla ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบสอง songkhla เทศบาลนครหาดใหญ่เทศบาลเมืองคอหงและมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเซเส้งตึงรวมในพิธีเปิดแล้วก็ปล่อยขบวนในครั้งนี้ด้วยค่ะ
สำหรับโครงการราษฎร์รัฐรวมใจช่วยภัยแล้งค่ะถือเป็นโครงการสำคัญอีกโครงการหนึ่งที่กองทัพบกได้เล็งเห็นถึงความสำคัญโดยผู้บัญชาการทหารบกค่ะมีนโยบายให้หน่วยทหารในพื้นที่ทุกกองทัพภาคดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยแล้งในพื้นที่รับผิดชอบโดยทันทีอย่างเต็มกำลังความสามารถซึ่งหน่วยทหารทุกหน่วยค่ะก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญของภารกิจนี้แล้วก็ปฏิบัติตามหน้าที่ด้วยความตั้งใจทุ่มเทเสียสละเพื่อสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ว่าทหารเป็นเทพึ่งของพี่น้องประชาชนในอย่างแท้จริงพร้อมติดตามสถานการณ์ภัยแล้งอย่างใกล้ชิดและก็ถือเป็นนโยบายสำคัญเร่งด่วนสิบสองประการของกองทัพบกอีกด้วยค่ะในส่วนของจังหวัด songkhla ค่ะทุกปีเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ภัยแล้งเช่นกันทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากว่าการขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้เนี่ยนะโดยเฉพาะภาคการเกษตรมีความเดือดร้อนเป็นอย่างมากเพราะว่าไม่มีน้ำที่จะนำมาใช้ในการประกอบอาชีพส่งผลกระทบถึงรายได้และก็ความเป็นอยู่ของครอบครัวหน่วยทหารและก็หน่วยที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ค่ะก็ได้บูรณาการทำงานรวมกับทุกภาคส่วนเพื่อเตรียมความพร้อมช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบภัยแล้งในพื้นที่รับผิดชอบได้อย่างทันท่วงทีหากพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากภัยแล้งแล้วก็ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือนะทำพันผือต้องสามารถแจ้งได้โดยตรงค่ะที่ศูนย์ป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สองโทรเลยนะคะศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า แปด หก หก แปด ห้าได้รอยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะลองฟังเสียงท่านรองผู้ว่าแหละค่ะ
ทัพบกก็ให้ความสำคัญนะครับโดยการประสาน ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้อง นะครับระดับพื้นที่ก็เป็นท้องถิ่นเป็นอำเภอนะครับเป็นหน่วยที่เกี่ยวข้องแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยทหารนะครับซึ่งจะต้องทำงานประสานสอดคล้องกันในการเตรียมการช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบ ภัยแล้งนะครับภัยแล้งในพื้นที่ songkhla นะครับก็จะมีอยู่สองส่วนนะครับในส่วนที่เป็น ชุมชนเมืองนะครับเช่นหาดใหญ่สงขลานะครับซึ่งมีบ้านเรือนหนาแน่นเนี่ย นะครับก็อาจจะมีในเรื่องของอัคคีภัยอะไรต่างๆนะครับส่วนพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ป่าเขานะครับ ก็ อันนี้เป็นส่วนที่สำคัญเพราะว่า เวลาเกิดไฟไหม้ในพื้นที่ป่าเขาเนี่ยนะครับการช่วยเหลือหรือการเข้าไปดับไฟนี่ค่อนข้างจะยากครั้งนี้เป็นเป็นการร่วมมือกันนะครับเตรียมการนะครับเป็นการเตรียมความพร้อมในส่วนของเจ้าหน้าที่ นะครับระดมสรรพกำลังเรื่องอุปกรณ์ต่างๆเพื่อเตรียมการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผมเชื่อว่า ถ้าเกิดภัยเราเต็มที่นะครับแต่สิ่งสำคัญณขณะนี้ที่ทางฝ่ายทหารหรือทางจังหวัดนะครับเตรียมการก็คือ เตรียมการในเรื่องของการป้องกันมากกว่านะครับไม่ให้เกิดภัยนะครับพอเกิดแล้วก็จะมีความเสียหายทั้งเรื่องทรัพย์สินเรื่องชีวิตร่างกายเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือการเตรียมการในเรื่องการป้องกันนะครับเช่นการรณรงค์สร้างความเข้าใจพี่น้องประชาชน นะครับการให้พี่น้องประชาชนช่วยเป็นตาสับปะรดเป็นหูเป็นตาในการดูแล นะครับไม่ให้ใครเข้าไปใช้ประโยชน์จากพื้นที่ป่าพื้นที่สาธารณะแล้วไปจุดไฟเผาให้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นอย่างนี้เป็นต้น นะครับจังหวัดเราเป็นจังหวัดที่โชคดีไม่มีปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่สร้างความเข้าใจพี่น้องประชาชนได้นะครับในการ ป้องกันภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ